อ่ะ มาแล้วครับตกค่ำมากหาเลาะนี่ละ มึงเอาพี่น้องไม้ปะเนี่ย กัดหญ้าไปให้กัดหญ้าครับ ให้แคบแคบรู้สึกว่าฝนตกน้ำขึ้นครับ มันเป็นกัดหญ้าไปครับ กัดเขา โอ้โตดอยู่เลยไป โอ้หาหมองเส้นยาก น้ำขึ้น นะครับใส่ไปทั่ว รอครับไม้อ่ะ นี่เดี๋ยวเป็นตะเขาวะ ใส่จุ่มตรงนี้นะครับ เอามาดวงมา14หลัง เลาะหาใส่กับบ่พอมองใส่พี่น้อง โอ้ยเนาะ นี่ครับ อันนี้เขาว่าเขาแล้วครับห้างกัดหญ้ากันยังเอาอื่นเสาเจอกันทีแล้วนะครับ พี่น้องเลยมาเนี่ย พยายามดวงนะครับ โลกผมมีเสือ เห็นน้องมาเนี่ย เอาอีกแล้ว เห็นไหม ก็หลบปองหลองพี่น้องไม่เอาอีกแล้ว มาแล้วครับเต็มเลยครับ ก็ปองหลองพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย มาแล้วครับหนึ่งเตี้ยม เสาตัวน้องเหมือนน้อง นี่นะครับ ผมมีงานเรียนหลบเสาก็เลย ต้องมาตัวเสาครับไป เดี๋ยวฟังสองต่อเลยพี่น้อง สองเป็นไหน น้องนี่ครับถือแล้วโอ้ย โคตรอ่อนอยู่พี่น้องมันก็ถีบ อ่อนๆนี่หัวอ่อนๆเนี่ย สองหลังสองเตียงแต่พี่น้องมันก็บ่ เนาะ อุ้ยอุ่นๆอยู่ ตายไปละ <coughs> โอ้ยแม่งหลายครับ เขาปากเขาดัง ไปเบื้องหลังสามตัว ใช่ครับยังไงครับ มีเขาปะ หลังสามครับ หลังสามเป็นไง เขาบ่พี่น้อง ทั้งสามคือเป็นจังซี่น้อพี่น้องเอ้ย ยางอ่อนบ่น้อมันก็ดิ้นจังซี่เนาะ ทั้งสามลันครับมาดู <coughs> ที่ตกดักบ่โอ้ขับเปียกห้อยเศร้าดักผมว่าแล้ว นะครับห้อยเปียกเศร้าดักเนี่ย ไปเบื้องหลังซี่ครับ ซี่อยู่ไกลไหม อ่ะ หลังนี้ลงหลังเดียวเลยพี่น้อง ปึ๊บ เสร็จแล้ว ดวงเป๊พี่น้องดวงเป๊แม่นแล้วครับเอาแล้ว เดี๋ยวหนังก็จออยู่ ตายไปละตายแล้วครับ อ๋อ ประมาณ ไม้นี่ลงรอบเลยครับบ่พลาดเลยครับ ลงหลังเดียวก็ถือ อ่ะสามแต้มครับพี่น้อง ไปตัวครับจุดละ ไม้ละสองสามอัน ไม้ละอันสองอันนี้ จุดต่อไปคือสองอันครับไปเบิ่งอีก ไปดูอีกจุดหนึ่งครับจุดนี้สองหลัง ที่เขาบ่ ใส่ขังๆนะครับ ผมใส่กันท่องเที่ยวมัน ท่องกันเนี่ย พวกเขาเลยครับ น้องเด็ก โอ้ย งงขาปะเนาะ ทั้งสองเป็นเด๋ มันบ่ ใส่ละ ใส่บุ เปียว โมเมนครับหนูดงต้องเขาแล้วคือนี่ ไปจุดอื่นกันต่อครับ มา อีกจุดหนึ่งพี่น้อง ไหนที่เขาบ่ สิน้องดวงไป นิ่งดีครับ โอ้ย อีกหลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่งมันจะเข้าไหม ใช่หรอ โอ้ นิ่งเฉยเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยผมเอาดอกก้อนกับตัวหนึ่งครับพี่นี่นั่นตัวกองอยู่ เอามาเห็นนะครับไปเจาะอีกจุดนึง อีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้ก็ประมาณ สี่หลังสี่ถึงสามหลังหนึ่งสองสี่หลังครับ เสียวอยู่นะครับฮะ มีตัวปะ เอ้าดวงลมแม่นพี่น้องกันดวงลมแม่นแล้วครับ นอนจอกหวังเลย โอ้ย <coughs> ครับเจอแล้ว เอาไปต่อนะครับ โอ้มันไก่จังน้อยนะครับตัดต่อ นะ <coughs> นี่อีกสามหลังพี่น้อง สามบ่วะ สองสามครับ สองสามนี่แหละไป หลัง ไม่ใช่ละ โอ้สวยครับ โอ้เห็นห้อยกัดหยาคือหรอก ไม่ใช่ ปวดหลังนึงมีหลังนึง เป็นไหน ตัวนิ่งครับหลังนี่ บ่มาเลย บ้าคือบ่มาวะ ชุดนี้เอามันอีกคน เที่ยง อีกหลังนึงครับไหนที่เขาบ่ เอาแล้วพี่น้องเลียดอาบเลย ที่เป็นสันนะ ลูกหัวบาดบ่นะครับพูดละ เลียดกองทุกคน เลียดครับ ถึกเจาะกระโหลกด้วยนี่ นี่ยาย อ้าวมาแล้วพี่น้องมาเนี่ย โอ้หนูไงครับ หนูไงหนูไง โอ้โห ไปใส่ ไป เอาหาแต้มเลยพี่น้องมันแล้ว ไปครับไป อีกหลังหนึ่งครับแล้วค่อยมาสรุปยอดกันหลังหนึ่งอยู่ไกลเติบพูนอีกไป นะครับไปอีกหลังหนึ่ง หลังสุดท้ายใส่หลังเดียวขอหรอครับ บ่มีทางยางเลยมีแต่ช่อง ผมบ่รู้ว่าเป็นห้อยหนูเลยครับ ถือเสยว่ะ เอา หมานแล้วครับตัวเนี้ยงานเขาแล้ว นี่คืออ้วนแต่อ้วน บวมเนาะบาดนี่เนาะ ไปครับไปสรุปยอดเลยครับเราย่างไปก่อนรถอยู่ไกลไปแล้ว สรุปยอดครับเช้านี้ กับดวง14หลังครับ ใส่อุ้ยใส่ผูกๆจังไหนบุ เดี๋ยว6แต้มครับพี่น้อง โอ้มางานเขาแล้วครับนี่เดี๋ยวฝ่าไปกว่าเขียดออกงานตะเช้าอีก เอาครับ มันเป็นยังไงฝากกันไว้ อีสานพรานสปอร์ตเวียกทีม พานหมอบินเดียวเช่นเคยครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกัน กด Subscribe กดไลค์ให้นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ